สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผม Arm'Beyond วันนี้เราอยู่กับเกม Epic seven วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครที่เป็นตัวโกงมากและเป็นตัวเปิดที่ดีที่สุดในตอนนี้เลย นั่นก็คือจักรพรรดิ Zio น้องบางคนเนี่ยอาจจะสงสัยแล้วว่าพี่มันเป็นตัวเปิดที่ดีที่สุดยังไง มันดีตรงที่มันทำ speed แค่ 250 แต่มันสามารถชนะ ตัวละครที่เป็นตัวเปิดเหมือนกัน speed 300 ได้แบบชิวๆเลยครับน้องบางคนที่ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยอาจจะสงสัยแล้วว่าพี่ มันเป็นยังไงทำไมมันชนะได้ขนาดนั้น เดี๋ยวเราไปดู skill ของ Zio กันเลยครับสำหรับ Zio เนี่ยเป็น ธาตุ mage เอ้ยสายมืดธาตุ mage นะครับ แล้วก็ Zio เนี่ยมันมี skill ที่ดีมากๆหนึ่ง skill นั่นก็คือ skill ulti ครับ skill ulti บอกว่าจมยอมจำนนเนี่ยบอกว่าโจมตีศัตรูแล้วลบล้าง buff เนี่ยสองชุดก่อนจะทำให้เป็นใบ้เนี่ยเป็นใบ้เนี่ยก็คือ ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยใช้ skill ไม่ได้ครับ แล้วก็ ลดความพร้อมรบเนี่ยหรือว่าลดเกจที่จะเข้า turn ฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่ที่6% 10%อยู่ที่ 40%นะครับเมื่ออัพเต็ม แล้วก็ผู้ใช้ skill เนี่ยจะเข้าสู่สถานะสมมติเทพ สมมติเทพเนี่ยอยู่ด้วยกัน 3 turn ครับ บอกว่าอะไรบอกว่าเจาะทะลวงพลังป้องกันของเป้าหมายเนี่ย100%เลยก็คือไม่สนใจเกราะเวลาใส่ฝั่งตรงข้ามครับ แล้วก็ไม่ทำให้เกิด critical เมื่อเป้าหมายเนี่ยเป็นฮีโร่จะทำ damage เพิ่มขึ้นเป็นสัดส่วนตาม พลังชีวิตปัจจุบันของเป้าหมายยิ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีพลังชีวิต เยอะเนี่ยยิ่งทำ damage รุนแรงครับ แล้วก็การกด soul burn เนี่ยจะเป็นการลบ buff ฝั่งตรงข้ามเนี่ยทั้งหมดเลย ก็ skill นี้เนี่ยลด cooldown ได้จาก 6 turn เหลือ 5 turn ครับสำหรับ skill นี้เนี่ยที่ผมว่ามันดียังไงเนี่ยมันดีตรงที่มันไว้ขัดจังหวะตรงข้ามฝั่งตรงข้ามก็คือเป็น skill ตีเดี่ยวหนึ่งเป้านะครับ ขัดฝั่งตรงข้ามยังไงเนี่ยก็คือ Zio เนี่ยมันมีความเร็วที่มากกว่าฝั่งตรงข้ามอยู่แล้ว จาก skill ที่ 2 เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกกันอีกทีแล้วกันนะครับสำหรับ skill ที่ 2 เราก็จะใช้ skill นี้เนี่ยไปขัด พวกตัวเปิดฝั่งตรงข้าม เช่น พวกตัวเปิด เยอะๆที่ฮิตฮอตกันตอนนี้ก็คือรันครับที่มี skill เปิดได้รุนแรงมากๆ มี debuff นี้ แล้วก็จะหยิบ Zio เนี่ยไปขัดขาฝั่งตรงข้ามครับ แล้วก็ ไอตัว buff สมมติเทพเนี่ยให้กับ Zio เองเนี่ยมันก็เป็น buff ที่ดีมากๆครับ มันบอกว่าอะไรมันบอกว่าเพิ่มโอกาส critical เนี่ยให้กับ Zio เองเนี่ย50%แล้วก็ เพิ่มพลังโจมตีและลด damage ที่ได้รับเนี่ย50%ก็คือเพิ่ม buff พลังโจมตีให้ Zio แล้วก็ลด damage ที่ Zio ได้รับด้วย เมื่อถูกโจมตีเนี่ยเมื่อได้รับเอฟเฟกต์ลด damage เนี่ยก็คือถ้า ฝั่งเราเนี่ยมี share damage เนี่ยมันก็จะรับเอฟเฟกต์ share damage เนี่ย ที่สูงสุดนั่นเองครับ เพราะ skill นี้เดี๋ยวใช้ให้ดูเท่มากๆ ก็เป็นตัวละครบอสที่ดีมากๆหนึ่งตัวครับ
運命に抗いし者の末路。とくと思い知れ。
เนี่ยครับทำให้ฝั่งตรงข้ามเป็นใบ้แล้วก็มี buff สมมุติเทพบนหัวนั่นเอง แล้วก็เรามาดูกันที่ skill ที่ 2 ของ Zio หรือว่า skill ติดตัวที่ดีโคตรๆเลยสำหรับ skill นี้ มันบอกว่าอะไรมันบอกว่าเมื่อเริ่มการต่อสู้เนี่ยครั้งแรกเนี่ยจะเป็นการเพิ่มความพร้อมรบเนี่ยเมื่ออัพเต็มนะครับจะเพิ่มความพร้อมรบเนี่ยอยู่ที่ 20%เพิ่มความพร้อมรบเนี่ยน้องบางคนอาจจะสงสัยว่าพี่ผมอ่านภาษาไทยแล้วมันงงๆพี่เพิ่มความพร้อมรบมันคืออะไรก็คือดันเกจข้างๆตรงนี้เนี่ย 20% ก็คือเพิ่มความเร็วให้กับ Zio เองเนี่ยเมื่อเริ่ม turn เนี่ย 20%เลย แล้วก็มันบอกว่าไม่ได้รับเอฟเฟกต์ลดประสิทธิภาพการเพิ่มความพร้อมรบหรือว่า เอฟเฟกต์การดันเกจของ ฝั่งเรานั่นเอง ถ้าใครคิดไม่ออกเนี่ยก็คือมันจะมีตัวหนึ่งที่สามารถลดดันเกจฝั่งตรงข้ามเราได้ไม่ให้เข้า turn ก็คือตัวละครของโพลิทิส เดี๋ยวผมจะไปดู skill ของโพลิทิสอีกทีละกัน แล้วก็ น้องบางคนเนี่ยฟังผมอ่านอย่างนี้เนี่ยอาจจะสงสัยว่าพี่ แล้วเพิ่มความพร้อมรบเนี่ย 20%เนี่ยมันทำให้ Zio เนี่ยแซง speed 300 ได้ยังไง น้องคิดง่ายๆอย่างนี้เลยคือ ถ้าน้องทำ Zio เนี่ย speed 250 นะครับ แล้วเราเอาไอ้ตัวเพิ่มความพร้อมรบ 20%เนี่ยก็คือ เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันต้องหาร100นะครับ ก็คือเอา 20%เนี่ยหาร100คูณกับ 250 ที่เป็น speed ตั้งต้นที่เราทำไว้ speed ที่เราได้คร่าวๆเนี่ยก็คือ 300 แต่ว่าการคิดเปอร์เซ็นต์ของเกม Epic seven ครั้งนี้เนี่ยมันเพิ่มมากกว่านั้น เพราะว่าผมได้เอาเพล่าที่ speed 305 เนี่ยเอาไปคู่กับ Zio ที่เอาไปเล่นดู แต่ว่า Zio เนี่ยสามารถแซง speed 305 ได้นะครับ ก็คือมันคิดบวกเพิ่ม speed มากกว่านั้น อาจจะเป็นกับเพราะว่าไอ้ตัวนี้เลยไม่ได้รับเอฟเฟกต์ลดประสิทธิภาพหรือว่าไม่ได้รับเอฟเฟกต์ดันเกตเนี่ยมันก็เลยทำให้ Zio เนี่ยพุ่งทะยานแบบโคตรเร็วเลยครับ ก็คือยังไงมันก็ได้เปิดก่อนฝั่งตรงข้ามแน่นอนถ้าหยิบ Zio ไปใน RTA หรือว่าหยิบ Zio ไปใน ตัวของ พวก arena อย่างเงี้ยครับ แล้วก็เราไปดูท่าแรกกัน ท่าแรกบอกว่าเหวี่ยงหอกโจมตีศัตรูเนี่ยก่อนจะเพิ่มพลังโจมตีของผู้ใช้ skill เนี่ยนานหนึ่ง turn เมื่อผู้ใช้ skill อยู่ในสถานะเนี่ยสมมติเทพหรือว่ามี buff สมมติเทพเนี่ยบนหัวเนี่ยก็จะทำการ ใช้ skill หายไปซะหรือว่า disappear นั่นเองและสามารถใช้ skill หายไปซะเนี่ยได้เพียงหนึ่งครั้งใน turn ของผู้ใช้ skill หายนะหายไปซะเนี่ยบอกว่าโจมตีศัตรูด้วยพายุดาบ เมื่อกำจัดศัตรูได้เนี่ยจะเพิ่มความพร้อมรบให้กับตัว Zio เองเนี่ย 50%เจาะพลังป้องกันเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ย 50%แล้วก็การอัพ skill เนี่ยจะเป็นการเพิ่ม damage ทั้งหมดเนี่ยถึง 30%เลย เป็นอะไรที่โคตรสุดเลย แล้วก็เป็นตัวละครที่ มันชงได้กับตัวเองเล่นได้กับตัวเอง แล้วก็เป็นตัวละครที่ผมมองว่าครบเครื่องเลยไปได้ทั้ง ไม่ว่าจะเป็น PVP PVE ไปได้ทั้งทีมถึกทีม speed ครบมากๆ แล้วก็เป็นตัวบอสด้วยครับ เนี่ย ตีให้ดูเนี่ยครับ แล้วเขาก็จะพอก skill เนี่ย หายไปซะเนี่ยนี่ใส่อีกรอบหนึ่งก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดู ของสวมใส่ของ Zio แล้วก็ F ของ Zio แล้วก็การอัพ skill ของ Zio กันครับ สำหรับ Zio การอัพ skill เนี่ยผมแนะนำว่าให้อัพหมดทุก skill เพราะว่าจากที่เราไปวิเคราะห์ไปอ่านมาแล้วเนี่ยทุก skill เนี่ยได้ใช้หมดเลยครับ แล้วก็สิ่งสำคัญของ Zio ที่เป็นบอสทวีปที่4เนี่ยที่คนหลายคนอยากได้เนี่ยก็คือตัวละครที่เป็นบอสส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีสิ่งหนึ่งที่พิเศษมากๆครับนั่นก็คือ imprint ปกติเนี่ยเวลาเราอัพ imprint เนี่ยหรือว่าอัพแผนเนี่ยเราต้องได้ตัวละครซ้ำเราถึงจะมาอัพแผนให้กับตัวละครนั้นๆได้นะครับแต่ว่าตัวละครของ Zio เนี่ยเป็นบอสเนี่ย imprint ของเขาเนี่ยสามารถซื้อได้จากร้านค้าโดย การเราเอา แท่งทองหรือว่าแท่งที่เราเอาไว้เปิดตัวแสงมืดเนี่ยครบ10แท่งเนี่ยไปแลก imprint ได้1อันนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะพาไปดูหลังจากลง arena แล้วกันนะครับสำหรับการซื้อ imprint ของ Zio ก็จะประมาณนี้เรามาดูกันที่การ build stat ของ Zio กันสำหรับการ build stat เนี่ยผม คือที่หายไปนานๆเนี่ยไม่ใช่อะไรเลยคือมานั่งซุ่มทำ Zio นี่แหละแต่มัน คือดวงผมมันโคตรกลวกเลยคือ มันไม่ได้ stat ดีๆหรือว่าของดีๆเลยครับมันก็ได้ประมาณเท่านี้เดี๋ยวผมจะมาไกด์ให้ฟังแล้วกันว่า stat ที่น้องๆเพื่อนๆทำแล้วเนี่ย มันจะทำให้ Zio เนี่ยจบมากๆก็คือ Zio เนี่ยเก่งลงได้ทุก ดวงได้ทุกดันเลยไม่ว่า RTA ก็ดีArena ก็ดี PVP ก็ดีเนี่ยดองได้หมดเลย PVE ก็ดีพูดผิดครับเนี่ยก็คือ พลังโจมตีเนี่ย ผมจะ recommend ไว้เลยประมาณสัก 3,800 ถึง 4,000 ครับสำหรับ Zio แล้วก็พลังป้องกันกับเลือดเนี่ยไม่ต้องไปสนใจมันครับช่างหัวมันอย่าไม่ต้องไปสนใจเอาน้อยๆไล่เลยก็ดีครับ แล้วก็ stat อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆสำหรับ Zio ก็คือ stat speed ของ Zio เนี่ยผมจะแนะนำให้อยู่ที่ประมาณสัก 250 อย่างต่ำนะครับห้ามต่ำกว่านี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าจากที่เราไปคิดเนี่ยไอตัวเอฟเฟกต์ 20% เนี่ยน้องๆก็ลองไปคิดดูว่า stat speed ของน้องเนี่ยที่ทำได้เนี่ยมันเท่าไหร่สมมติ240น้องอาจจะเอาไปคูณกับ 0.2 มันได้เพิ่มมาเท่าไหร่เนี่ยน้องก็เอาไปบวกกับ stat เริ่มต้นเนี่ยที่ speed เริ่มต้นที่น้องทำได้เนี่ยจากการสวมใส่ของเนี่ยที่ผมทำได้เนี่ย250เนี่ยมันเอาไปบวกเสร็จแล้วเนี่ยมันประมาณ302ครับแล้วก็มันไม่ได้บวกกับไอตัวไม่สนใจเอฟเฟกต์ดันเกตด้วยมันก็เลยทำให้ Zio เนี่ยติด speed แบบโคตรเร็วเลยครับก็จะประมาณนี้แล้วก็ เราไปดูกันที่โอกาส critical โอกาส critical เนี่ยของ Zio เนี่ยก็ทำง่ายเหมือนกันให้อยู่ที่สัก 50% ก็พอเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเนี่ยเวลาเล่น Zio เนี่ยเราใช้ skill ulti อยู่แล้วครับใช้ skill ulti ใส่ฝั่งตรงข้าม แล้วเราเนี่ยจะได้รับ buff สมมุติเทพ buff สมมุติเทพเนี่ยมันเพิ่มโอกาส critical ให้เราอยู่แล้ว 50% นั่นก็คือ เราสามารถ ใช้ skill 1ใส่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยโดยติด critical แน่นอนอยู่แล้วครับ 100%เพราะว่าเราทำแค่ 50 บวกกับ buff สมมุติเทพเนี่ยอีก 50 ก็เป็น 100%แน่นอนครับ อีก stat หนึ่งที่ผมจะมาแนะนำนั่นก็คือ damage critical damage critical เนี่ยผม แนะนำไม่ควรต่ำกว่า 280 ครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า Zio เนี่ยนอกจากเราจะเอาไปไว้เป็นตัวเปิด turn แรกๆแล้ว ถ้ามันได้อยู่ turn นานๆเนี่ยมันเป็นตัว damage ที่รุนแรงมากๆด้วยครับ แล้วก็อีก stat หนึ่งเนี่ยไม่ต้องเน้นครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมี imprint หรือว่าอัพ imprint เต็มเหมือนผมเนี่ยไม่ต้องเน้นก็ได้ ก็คือ Effectiveness สำหรับ Effectiveness เนี่ยถ้า เพื่อนๆเนี่ยยังไม่ได้อัพimprint เนี่ยจนเต็มเนี่ยผมก็ แนะนำว่าให้ไปหาไอตัว แท่งทองไว้เปิด ตัวแสงมืดเนี่ยมาอัพ imprint ให้กับ Zio ให้มันเต็มก่อน เพราะว่า เวลาทำ stat เนี่ย เราจะได้ทำ stat เนี่ยได้ง่ายขึ้น เพราะว่าเราไม่ต้องมาสนใจ imprint แล้วว่า อิมเราเอยไม่ใช่สนใจ imprint เราไม่ต้องมาสนใจ Effectiveness แล้วว่าเราต้องหาของที่มันลง Effectiveness เยอะๆเพื่อให้ Zio เนี่ยติด buff ไซติด debuff silence ใส่ฝั่งตรงข้ามแน่นอนอย่างนี้ครับ ก็ ประมาณนี้น้องบางคนสงสัยว่าพี่ แล้วถ้าผมรับอัพ imprint ไปเนี่ยจนเต็มเนี่ยเหมือน SS เหมือนพี่เนี่ย แล้วถ้าบวกกับ stat พื้นฐานเริ่มต้นเนี่ยของ Zio เนี่ย Effectiveness เนี่ยมันจะได้ประมาณเท่าไหร่ มันจะประมาณ 45%ครับ เท่านี้ก็อยู่แล้วครับสำหรับ Zio ที่ Effectiveness ขนาดนี้ แล้วก็ ของสวมใส่ของ Zio เนี่ย หลักๆเนี่ยคือแน่นอนเป็นเซต speed ครับเซต speed 4เซต แล้วก็เน้นไปที่ damage critical speed เหมือนที่ผมพูดไปก่อนหน้านั้นเลย แล้วก็ของของผมเนี่ยมันไม่ค่อยดีครับเนี่ยก็จะให้ดูเลยเนี่ยมันไม่ค่อยดีเลย มันมีบางอย่างที่ดี เช่น อันนี้เนี่ยมันก็พอใช้ได้ตัวนี้ อันนี้ก็ไม่ค่อยดียืมของคนอื่นมาด้วยซ้ำเนี่ยเพราะว่าผมจะเอา speed 20 ตรงนี้ครับ ก็อีกเซตหนึ่งก็คือใส่เซต Predation ก็คือเซตเจาะเกราะครับทำให้ Zio เนี่ย ตีฝั่งตรงข้ามเนี่ยท่าหนึ่งเนี่ยเจาะเกราะเพิ่มขึ้นเป็น 65%เลยเพราะว่าถ้าใส่เซต Predation เนี่ย2เซตเนี่ยจะเพิ่มการเจาะเกราะเนี่ยใส่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย 15%เมื่อเป็นตัวละครตีเดี่ยวนะครับ เพราะว่า Zio เนี่ยบวกกับ Zio เนี่ยเป็นตัวละครตีเดี่ยวด้วย ก็ นี่เลยออฟหลักเนี่ยสำหรับสร้อยเนี่ยเป็น damage critical ครับ ส่วนแหวนเนี่ยออฟหลักก็เป็นพลังโจมตีครับออฟรองเนี่ยก็เน้นตามที่ผมพูดไปก่อนหน้านั้นเลย ส่วนรองเท้าเนี่ยก็ ออฟหลักเป็น speed ออฟรองเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนจะเน้นเลย อาจจะเน้นเป็นพลังโจมตีอย่างนี้เน้นเป็น damage critical เยอะๆอย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วก็หรือว่าใครเนี่ยบอกว่าพลังโจมตีผมน้อยมาก พลังโจมตียังไม่ถึง3,800เนี่ยอาจจะเน้นเป็นพลังโจมตีสัก 20 30 อะไรก็ได้ครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะตีบวกเลย แล้วก็ เรามาดูกันที่ AF ของ Zio กันครับ สำหรับ AF ของ Zio ที่ผมใส่ให้เนี่ยนั่นก็คือ AF ปั่นไฟ เพราะว่าผมจะใช้ skill ulti ของ Zio เนี่ยเวลาเจอฝั่งตรงข้ามที่มีพวก buff เยอะๆบนหัวเนี่ยผมก็กด Soul Burn เนี่ยหนึ่งดวงเนี่ยเพื่อลบล้าง buff บนหัวของฝั่งตรงข้ามเนี่ยหายไปหมดหัวเลยครับ ก็ดีมากๆ ส่วนถ้าใครเล่นเป็น Zio เป็นตัว damage เนี่ยก็ให้ใส่เป็นนี้เลยครับ Timeter อยู่ไหนนะ อ่ะนี่แหละครับเนี่ย AF คู่บุญของวิเวียนดีมากๆ ก็คือบอกว่าอะไรเมื่อโจมตีเนี่ยจะทำ damage เพิ่มขึ้นเนี่ย 10.2%อันนี้มันยังอัพไม่เต็มนะครับ เราบอกว่าเมื่อกำจัดศัตรูด้วยได้ด้วยการโจมตีเนี่ยจะเพิ่ม damage ของการโจมตีเนี่ยครั้งถัดไปเนี่ย 20.4%และลด cooldown skill ลง 1 turn สามารถได้ใช้ได้เพียง 1 ครั้งต่อ turn นั่นเอง อันนี้ก็ดีมากๆทำให้ Zio เนี่ย cooldown skill ulti เนี่ยได้เร็วมากขึ้น ก็จะได้ใช้ skill สมมุติเทพเนี่ยได้รัวๆนั่นเองครับ เดี๋ยวเราก็อีก AF หนึ่งก็พอใช้ได้ก็คือนี่เลยคาถาของเอติก้าหรือว่าเอติก้า Scepter ก็บอกว่ามีโอกาส 38%เนี่ยที่จะลด cooldown skill 1 turn เมื่อเริ่ม turn อะไรอย่างนี้ก็ แต่ผมก็มองว่าที่เหมาะที่สุดเนี่ยก็คือ Timeter เลย แต่ Zio ที่ผมเอามาเล่นเนี่ยจะเป็นสายปั่นไฟครับ เดี๋ยวเราไปดู Zio กันเลยครับในการลง arena เอาละครับทีมที่เราจะเอามาเจอเนี่ยเป็นทีมแบบนี้เลยเราก็จะมาดูกันว่า speed ของ Zio เราเนี่ยสามารถแซงลิเลียได้ไหมครับ แล้วก็มีตัวโพลิทิสด้วยฝั่งตรงข้าม เดี๋ยวเรามาดูว่าโพลิทิสฝั่งตรงข้ามเนี่ยที่บอกว่าลดเกรด เข้า turn ของฝั่งเราไม่ได้เนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลย เอาละทุกคนเมื่อยืนต่อหน้าของ Zio เนี่ย พลังของเจ้ามันก็เปล่าประโยชน์เปล่าประโยชน์เปล่าประโยชน์นี่เลย ใส่ตัวโพลิทิสไปเลยครับ เราจะให้ตัวลิเลียฝั่งตรงข้ามเนี่ยใช้ skill มาใส่เราครับ แล้วเราจะเอาบาซ่าเนี่ยลบ debuff ฝั่งตรงข้ามออก เนี่ยครับติดกันหมดแล้วบาซ่าผมก็จะเล่นเกต โอเค เราฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันมีเกาะใช่ไหมครับบาซ่าเนี่ยเป็นตัวละครที่ดีมากๆในการสลายเกาะฝั่งตรงข้าม โดยใช้ skill ที่2ครับ นี่แปะหนึ่งทีติดตาบอดด้วยแล้วเขาก็ใช้ skill มาใส่เรา โอเคเลยทำให้ตัวละครของ เธอชื่ออะไรนะ <laughs> โอ้จำชื่อไม่ได้ ละครของไลออนฮาร์เซอร์เมียเนี่ยใช้ skill ครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย ใช้ skill สวนเรากลับมา เราก็เอาตัวละครของเซอร์เมียเนี่ยปาดไปเลย
たとえウサギが相手であろうと、俺は
อาจจะตายหมดเลยก็ได้ เรียบร้อยครับ เกือบหายหมดเลย
まとめてかかってこいよ。
เราก็จะทำการ ปาดลาวีมืดเข้าไปเลยครับ
軍神なるぞ。
วิลเดตเขาก็ปาดเรามาคืน แต่เราไม่กลัวครับเรามี buff immune อยู่ในตัว เราก็ทำการเพิ่มเลือดเพื่อนทั้งทีมไปเลย
慈悲深きレコスよ。我々を見守ってくださいませ。
เราจะเอา Zio เนี่ยใช้ skill The World ไปเลยครับโคตรเท่ โคตรเท่เลย ตัวละครนี้เท่มากๆเลย เห็นไหมครับว่า ขนาดของผมเนี่ยมันโคตรกลวกเลยเนี่ยมันยัง damage เป็นหมื่นเลยถ้าคิดดูว่าถ้าของมัน damage พลังโจมตี 4,000 เนี่ยมันจะโจมตีแรงขนาดไหน เนี่ยครับก็ เจ๋งมากๆสำหรับ Zio เดี๋ยวเราไปดูอีกสักทีมกันเลยครับ ลองดูทีมนี้แล้วกันเราก็จะเปลี่ยนตัวละครหนึ่งมานะครับ เราน่าจะใช้ทีมนี้ได้อยู่มั้ง คิดว่านะน่าจะใช้ทีมนี้ได้อยู่ผมคิดก่อน อาเลนเซีย โจมตีมาอันนี้เปิด buff มาน่าจะใช้ combo เดิม combo อะไรล่ะ combo เดิมได้อยู่แต่ว่าเพื่อนน่าจะเบื่อแล้วเดี๋ยวเรามา ใช้ ตัวของซาฮักกันครับ เดี๋ยวกลัวเพื่อนเบื่อกัน เนี่ยเราใช้ซาฮักไปเลยแล้วเราก็เอาตัวของ น้องเนี่ยยืนข้างหน้าเลย ไม่รู้ว่าจะไหวไหม
世に歯向かうつもりか。
เราก็จะใช้ skill ulti เนี่ยใส่ลิเลียฝั่งตรงข้ามครับเพราะว่า ทีมครั้งนี้เนี่ยเราไม่มีตัวละครล้าง debuff เลยถ้าลิเลียใส่ buff หักดาบใส่เราเนี่ยมันคงไม่ดีกับทีมเราแน่นอน damage เราคงจะหายไปเยอะเลย ดีไม่ดีอาจจะตีไม่โดนด้วย โดนไป 7,000 โอเคลากตีมาดีครับ อันนี้ดีมากเลยลากตีมาเพราะว่าตัวของเซอร์เมียเราเนี่ยจะได้ใช้ skill เราก็ทำการล้างกอแตกให้กับ Zio ครับเพราะว่า Zio เนี่ยมีกอแตกไม่ดีแน่นอน ผมบอกเลยว่าตัวละครไหนก็ช่างเนี่ยติด debuff กอแตกเนี่ย รับรองว่าไปคุยกับลากมะม่วงแน่นอนเนี่ยผมจะส่ง น้องชูเลยไปคุยกับลากมะม่วงนะครับ เท่าไหร่วะเนี่ยซาฮักผม อุ้ย
少しは耐えてみせろよ。
19,000เกือบตายแต่ตัวฝั่งเขาก็ถึกมากๆครับเราจะเอาเซอร์เมียของเราปาไปเลยครับ
気に入ったよ。ますます燃え上がってきた。
ปาไปเลยแบบคุ้มมากเซอร์เมียทำมาได้ใช้บ่อยมาก เรียบร้อยครับก็ bye bye ลิเลียฝั่งตรงข้ามนะครับ นี่ปาดไปด้วย Zio แล้วก็ Zio เนี่ยมัน ถ้ามันลากตีเนี่ยมันไม่ได้ใช้ skill สมมติเทพนะครับมันต้องเข้า turn ตัวเองเท่านั้น เผื่อใครแบบหัวหมอแบบอาจจะใช้ Zio เนี่ย ในการใส่ของพวกเคาน์เตอร์อย่างเงี้ยครับ โอ้โอ้โดนหนักเลยผม เปิด buff กันตายก่อน
聖なる力が皆を救えますように。
เราก็เอา Zio เนี่ย ปาดป้าเลนเซียไปเลยครับ โอเคติด cri เราก็ปาดอีกรอบนึง 6,000 แรงมากขนาดป้าเลนเซียเนี่ยมีเกาะอยู่กับตัวนะครับ buff เกาะอยู่กับตัว โอเคเราก็เปิด buff อีกรอบนึง เรียบร้อยซาฮักเราน่าจะไปคุยกับลากมะม่วงแล้ว <laughs> เรียบร้อยคุยกับลากมะม่วงเรียบร้อยครับหนึ่งตัวเกิดมาใหม่หนึ่งทีแล้วก็เราก็เอา Zio เนี่ยปาดหนึ่งทีครับ ติดเกาะฝั่งตรงข้ามเราก็ปาดให้มันหายไปเลยครับ 5,000 เรียบร้อยแล้วแล้วซาฮักเราก็กลับไปคุยกับลากมะม่วงอีกทีนึง
英雄になるべくしてない。
เราเซอร์เมียแสงปาดไปอีกรอบนะครับ ไม่ติดคริอยู่ครับเรียบร้อยครับฝั่งตรงข้ามตาย เอาละครับเดี๋ยวผมพาไปดู imprint ที่สามารถซื้อได้ในร้านค้านะครับให้เพื่อนๆกดตรงที่ร้านค้าเลยครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมาดูตรงที่ ไหนวะนี่ตรงนี้แหละครับหินแปรรูปเนี่ย หินของ Zio เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้เลยนี่ครับหิน Zio มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยแล้วก็ มันจะใช้แท่งทองในการแลกเนี่ยแท่งทองตรงนี้เนี่ยในการแลก ก็คือแท่งเอาที่เราเอาไว้เปิดตัวแสงมืดนั่นเองครับน้องบางคนอาจจะสงสัยว่าพี่ผมเปิดตามพี่เลยมันทำไมไม่มีพี่ก็คือน้องเนี่ยต้องมีบอสตัวนั้นๆก่อนถึงจะแลกตัว imprint ได้นะครับถ้าน้องเนี่ยไม่เปิดไม่ได้ตัวบอสเลยเนี่ย imprint พวกที่มาให้แลกเนี่ยมันก็จะไม่มีเช่น ตัวของผมเนี่ยมีบอส ตัวของ Zio ตัวของสเตรทเนี่ย imprint ของสเตรทครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งของ ผมจำชื่อไม่ได้เป็นชื่ออะไรสักอย่างนี่แหละที่มันเก่งๆหน่อยเนี่ยแล้วก็ผมยังไม่มีตัวของ มือมารหรือว่าเมอร์เซเดสร่างมารมันก็จะยังไม่ขึ้นให้ครับเดี๋ยวก่อนทิ้งท้ายก่อนที่เราจะจากกันไปเนี่ยเดี๋ยวผม มาพามาดูของดีมากๆหนึ่งอันแล้วก็ผมเล็งไว้ใส่ให้กับตัว Zio เองด้วยแล้วก็เซต Predation ด้วยหรือว่าเซตเจาะเกาะนั่นเอง เป็นของที่แลกได้จาก arena ครับเนี่ย ผมพามาดูเลย ไม่ใช่ของ Predation ของ Speed ดิผมพูดผิดเนี่ยครับ อันนี้เลยเหมาะมากๆที่จะใส่ให้กับ Zio น้องบางคนสงสัยว่าพี่มันเหมาะมากจะใส่ให้ Zio ยังไงก็คือเนี่ยเห็นไหมว่ารองเท้าเนี่ย ออฟหลักเนี่ยเป็น speed เหมาะแล้วที่จะใส่ให้กับ Zio ออฟรองเนี่ยพลังโจมตี ออฟรองอีกค่าหนึ่งเนี่ยคือ damage โอกาส critical ออฟรองอีกอย่างนึงก็คือ cri damage เนี่ย นี่คือถ้าตีบวก3อันนี้ได้เนี่ย ผมบอกเลยว่า เหมาะที่ใส่ให้กับ Zio มากๆเลย ส่วนน้องอาจจะสงสัยว่าพี่แล้วอันอื่นล่ะมันไม่เหมาะกับ Zio เหรอ ผมดูแล้วเนี่ยมันเหมาะที่จะใส่ให้กับพวก ตัวแท้งมากกว่า เนื่องจากอะไรเนื่องจากนี่เลยมีเลือด มีพลังโจมตี มีความเร็ว มี effectiveness ตอนนี้ที่ผมคิดออกเนี่ย ตัวที่เหมาะที่จะใส่ให้กับ เซตนี้จริงๆเนี่ยสำหรับดาบเนี่ย ก็คือตัวของ พวกแท้งนั่นแหละครับอโลเวล ผมคิดอยู่ตอนนี้นั่งคิดอโลเวลเหมาะมาก เหมาะที่จะใส่เซตนี้มาก แล้วก็เหมาะกับเซต arena นี้มาก เดี๋ยวผมจะแลกไปใส่ให้กับอโลเวลเดี๋ยวจะรีวิวเร็วๆนี้ด้วยสำหรับอโลเวลแล้วก็ เกาะก็เหมือนกันเหมาะให้กับใส่ให้กับอโลเวลด้วยเพราะมีพลังชีวิตมี HP นั่นเองแล้วก็ speed มีพลังป้องกันหรือว่า def นั่นเองครับเนี่ยอันนี้หมวกแล้วก็มาดูหมวก พลังชีวิตพลังป้องกันต้านทานเอฟเฟกต์ ความเร็วอันนี้ก็อโลเวลเหมือนกันครับ อันนี้ก็อโลเวลเหมือนกันครับเนี่ยต้านทานเอฟเฟกต์พลังป้องกันเนี่ยอันนี้ คือพูดง่ายๆว่าเหมาะให้ใส่ให้กับตัวแทงทุกตัวเลยที่ต้องการ speed ส่วน แหวนเนี่ย อันนี้คิดหนักเลยเพราะว่า พลังป้องกันเนี่ยพลังออฟหลักเนี่ยพลังโจมตี แต่ว่าออฟรองเนี่ยมาสาย พวกถึกๆทั้งนั้นเลย ใครคิดหนัก ถ้าน้องรู้ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วกันว่าเหมาะที่จะใส่ให้ใครสำหรับแหวนนี้ ผมก็คิดไม่ออกจริงๆเดี๋ยวผมจะทิ้งท้ายพามาดูเซต Pre-station ละกัน ที่สามารถแลกได้ที่หนึ่ง เรามาอยู่กันที่เขาวงกตเลยครับ แล้วก็เซต Pre-station ที่ผม ว่าเหมาะมากๆที่จะแลกเนี่ยก็คือ อยู่เขาวงกตระดับHell กับระดับEpic Hell นะครับ การที่จะเข้าเขาวงกตนี้ได้เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยต้องมีแต้มตรงนี้เนี่ย ในการชิปในการเข้าเขาวงกตเนี่ยแลก2ชิปเพื่อจะแลกไอ้หัวกะโหลกตัวนี้ครับเนี่ยเห็นไหมครับ เอามาแลกได้ เดี๋ยวเราก็กดเข้าไปเลยให้เพื่อนๆเนี่ยกดเข้าตรงที่ทิศใต้เลยนะครับเนี่ยให้กดตรงน้องคนนี้เลย แล้วเราก็ เนี่ยเซตนี้เลยครับ นี่อันนี้เลยเหมาะที่จะใส่ให้กับ Zio มากเพราะว่าอะไรเพราะมี ออฟหลักเนี่ย damage critical ออฟรองเนี่ยโอกาส critical ตรงนี้เลย ออฟรองอย่างนึงก็คือ speed ออฟรองหนึ่งก็คือพลังโจมตี แล้วก็หวังว่าให้มันตีไม่ลงพลังโจมตีตรงนี้ครับให้มันโจมตีลงให้มันตีลงโอกาส critical ความเร็วกับพลังโจมตีตรงนี้เนี่ยเหมาะมากๆที่จะใส่กับ Zio เหมือนกัน แล้วก็ raid ตรงนี้เนี่ยมันเป็น raid ระดับยากนะครับ ถ้าใครยังไม่ผ่านเนี่ยก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เดี๋ยวผมจะมาไกด์ให้ดูแล้วกันว่าการตีบอสแต่ละตัวเนี่ยมันต้องใช้ทีมอะไรบ้างเงี้ยแล้วก็เทคนิคการตีบอสที่ง่ายที่สุดเนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมา เฉลยให้ดูแล้วกัน เอาละครับสำหรับคลิปรีวิวจักรพรรดิ Zio ที่ใครก็ตามเนี่ยที่ยืนต่อหน้าเขาเนี่ยพลังของพวกเขาเนี่ยก็เปล่าประโยชน์เมื่อยืนต่อหน้าจักรพรรดิผู้เก่งกาจ Zio นั่นเองครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าใครดูมาถึงตรงนี้เนี่ยก็ขอบคุณมากๆเลยครับ แล้วก็ ผมเนี่ยได้ทำการเปิด Discord ไปที่เรียบร้อยแล้วไว้คุยเกม Epic seven หรือว่าเกม Roblox ก็ตามคิดว่าน่าจะทำลงช่องสำหรับเกม Roblox Map Blox Fruits นะครับ แล้วก็ ใครที่อยากพูดคุย Epic seven เนี่ยก็จอย Discord ในใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าใครชอบใจเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยจะเป็นกำลังใจเนี่ยให้ผมในการทำคลิปมากๆเลยครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาไปก่อนครับ มาที่ว่าเร็วก็ยังแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนบ๊ายบายครับเพื่อน